พี่น้องข่าวด่วนข่าวด่วนจากระเบียบวาทศิลป์ข้าเจ้าแจ้งเหตุตั้งแต่เว้นเว้นพุละเวลาประมาณสิบนาฬิกาของวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเกิดอุบัติเหตุรถของอีพอละเอะระเบียบวาทศิลป์พร้อมกับลูกๆสแลบลงข้างทางพนาวาผู้โดยสารประกอบไปด้วยพ่อเอแม่ลัก Tao Yong แล้วก็น้องบีบีทุกคนปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงพนาวานะ Tao Yong นั่นหัวเลินแน่จักน้อยถลอกแน่จักน้อยเนื่องจากว่าหน้าผากนั่นไปโคกกับเบาะพนาวาโอ้ยทุกคนปลอดภัยก็ดีใจน้ำอีพ่ออีแม่คอยเอ่ยข้าเจ้าว่าอาจจะเกิดจากการวูบเนาะเออเนื่องจากว่าข้าเจ้าก็นอนเดึกเนาะเป็นศิลปินนอนเดึกกับบ่มีคนขับรถเพิ่นก็สิขับไปตามภาษาพ่อแม่ลูกก็สิได้มีความสุขกันนะก็เลยขับไปกันเองก็สิร้อนบูบไปในจักน้อยบัดนี้เนี่ยอู้ก็เลยแสลบลงข้างทางโอ้ยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนปลอดภัยดีพะนะว่าทางเพจระเบียบวาทศิลป์เขาเจ้าโพสต์แจ้งข่าวว่าพ่อเอกแม่รักน้อง Tao Yong และน้องบีบีทุกคนปลอดภัยครับแฟนๆหายห่วงได้เลยทุกอย่างเกิดขึ้นได้ขอให้ขับรถอย่างระมัดระวังตอนนี้ปลอดภัยทุกคนครับวาสันว่า Tao Yong ก็มาโพสต์ว่าผมและทุกคนปลอดภัยนะครับขอบพระคุณทุกๆความห่วงใยมากๆครับผมอือบัดนี้ระเบียบวาทศิลป์ก็มาโพสต์อีกว่าพ่อแม่และลูกปลอดภัยขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วงครับขอขอบคุณชาวบ้านละแวกใกล้เคียงขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ฟ้าวมาให้การช่วยเหลือโดยไวสิเป็นเหตุการณ์ที่พ่อบ่เคยลืมเลยครับพ่อเป็นห่วงทุกคนมากว่าสันว่าคือสิแม่นเป็นการพูดของอีพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์พี่น้องเอ๋ยโอ้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ๋ยฮู้ว่าอีพ่อเอกับลูกๆตกข้างถนนเนาะเฮ้ยโอ้ยตกใจเบิดอือมาเด้อขวัญเอ้ยอีหนูตกสร้างอีนางตกกีอีอึงตกใจพี่น้องเอ๋ยใครแน่แต่บ่ต่ำต้นไม้เพจข่าวเพจหนึ่งมานั่นคันต่ำต้นไม้นี่โอ้ยแหลกเอเล่จักสิเป็นจังไดบุสภาพคือสิแม่นเทวดาสุกออกเนาะก็เลยบ่ต่ำหยังก็เลยปลอดภัยดีลงไปข้างทางยุคในป่าพุ่นพี่น้องเอ๋ยโอ้ยตกใจเบิดอีพ่อข่อยเอ๋ยมาเด้อขวัญเอ๋ยเข้าจิ้งอย่าเหม็นสาบเข้าคาบอย่าเหม็นผู้กุยอือขวัญเจ้าไปมุดน้ำวังเลิกกินป่าคุณขวัญเจ้าไปอยู่หน้าทงหลวงกินข้าวกินข้าวผีไก่เจ้าห้าเขี้ยวมากผีไก่เจ้าค่ายให้เจ้ามาได้ท้องเป่าเข้าผีเพิ่นว่าเข้าดินดากมากผีเพิ่นว่าหมากดินแดงเก่งผีเพิ่นว่าเก่งขิงยากินได้กำไว้โซ่ให้เจ้าโสขึ้นมาบ้านมากินอาหารแม่เฮาแตงเก่งได้กลัวหอมกลุ่มทั่วงานฝนตกจะไปกินน้ำห้อยหอกแดดออกจะไปกินน้ำห้อยงัวห้อยควายให้เบาเจ้ามากินน้ำสร้างแก้วอยู่เฮียนเฮาพี่เลวจังสิดีมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไป ปลูกผู้เป็นหากขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบขวัญเจ้าไปเลาะบ้านจนเหลืองขวัญเจ้าไปเลาะเมืองจนลาให้จงมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสามสีน้ำจีขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่สีน้ำขาขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าสีน้ำเผาดีเออให้มาอยู่เฮียนเจ้าแกนมาอยู่แทนชะแนนเพียงมาอยู่เตียงไม่เกวมาฮอดเร็วจงอยู่สวัสดีว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอีพ่อเอกขวัญอีแม่รักขวัญ ต้าวหยองขวัญน้องบีบีมาเข้าเนี่ยเข้าจริงซะเด้ออีแม่อีพ่อคอยเอ่ยแนวบ่ดีกับปัดออกไปบัดเนี่ยให้กวาดหนีให้กวาดหนีให้กวาดหนีดีกวาดเข้าดีกวาดเข้าดีกวาดเข้าแนวบ่จบข่อยสิสีแนวบ่ดีข่อยสิล่างให้ขาวงามเกลี้ยงอ้อยหอยอย่างหยดย่อยน้ำก้นยาสุมีนับแต่นี่ไปแลกแหกแต่นี่ไปนาให้หอมย่ำทุบาทก้มให้หอมอมทุบาทเงยยาสุได้พบอันหานยาสุได้พันอันหายเด้อบัดนี้เนี่ยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะขอเสนียดจังไรวิวันไสเยปัดไปเบิดสุอันสุยางปัดไปสะเด้อเคาะลมแต่ปีไก่เคาะตายแต่ปีก่อนปัดไปสะเด้อเคาะลมโตซ้ำควายเคาะไตโตซ้ำสร้างให้ไก่ข้างดอกหางคิงปัดใส่สะเด้อเคาะผมเปียลงเป็นหญ้าเคาะเสียเคาะผ้าเปียลงเป็นดินปัดไปสะเด้อให้เจ้าไปพุ่นไปทาอยู่ป่าไม่เลี้ยงไปทาอยู่เมียงไม่อ่อนเกียงบ่มีข่อยสิหามาทอของบ่พอสิหามาให้ตามใจสุสุยางไปซะเด้อเออสิบปียาสุมาถามกินข้าวเก้าปียาสุมาถามนอนน้ำเท่าข้าวสารออกดอกข้าวตอกปงใบพุ่นโตเจ้าจังได้มาหาปัดไปซะแนวบ่ดีบ่ดีให้ออกไปจากสกุลร่างกายซะเออคนผู้นี้ยาสุเฝ้ามาเอาเตียคันเจ้าสิเอาให้เอางัวไปต่างให้เอาช้างไปเปลี่ยนเพิ่นว่านั่นน่ะแต่งทุ่งหน้างัวเนาะโอ้แต่งทุ่งเก่าห้องสารท้องเก่าเก่าแหงเพิ่นว่าน่ะปั้นรูปสร้างมางัวควายใส่บ่ให้ว่าเจ้าเอาคนไปคันเจ้าสิเอาให้เอางัวไปต่างให้เอาช้างไปเปลี่ยนคนผู้นี้ขอขอซื้อบ่ขายขอได้บ่ให้ขอใดๆก็บ่ปล่อยเด้เออคันสิเอาให้เอางัวไปต่างให้เอาช้างไปเปลี่ยนก็ยังว่า เออบัดนี้ให้อยู่ซุ่มเย็นเย็นเด้อให้พากันอยู่ดีมีแฮงบัดนี้เนี่ยเออคุณพระคุณเจ้ารักษาสาธุคุณพระพุทธผู้เพิ่นอยู่หอคำคุณพระธรรมผู้เพิ่นอยู่หอแก้วพระสงฆ์ยกแล้วยอกไว้ใส่หัวให้มากกมาบังให้มากังมาเหลี่ยมในเด้อเทพบุตรจันหาเทวดาจันซีแม่ธรณีเบื้องใต้จงให้ลิงแง่งในเด้อแถนกุกแต่บุเฮาแถนเฒ่าแต่บุล้านเออมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนี่ยเด้ออีพ่อขอเอ่ยให้อยู่ซุ่มเย็นเย็นกันสุผู้สุคนบัดเดี๋ยวปลอดภัยปลอดภัยเดินทางก็ค่อยไปค่อยมาเด้อหมอลำคณะใดก็ได้เอออันตรายคักอืมชีวิตอยู่กับการเดินทางเนาะให้ค่อยไปค่อยมาอืมเทวดาคุ้มครองสุผู้สุคนระเบียบวา ศิลป์ไก่ปลอดภัยปลอดภัยกันสุผู้สุคน อีพ่อเออีแม่รัก ต้าวหยองน้องบีบีก็มาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่เนี่ยอยู่กิ้ง มื้อนี้สิไปขึ้นเวทีอยู่อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ บ้านของปัดเบิ้ลปทุมราช เบิ้ลปทุมราชก็มาขึ้นเวทีนำ มีการไลฟ์สดพร้อม ผู้ใดอยากเบิ่งข่าวให้ฟ้าวซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่ง อือ ได้เบิ่ง เบิ่งกลุ่มปิดพี่น้อง ระเบียบวาทะศิลป์ปะทะกันกันกับเบิ้ลปทุมราช เพราะว่าไปแสดงอยู่บ้านปทุมราช อีพ่อเอะขึ้นยืนยันว่าจะไปขึ้นเวทีจะไปแสดงอย่างแน่นอน แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงพะนะว่า จากเสียงอึ่งลาวอิสานล้านช้างรายงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ